กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งค่ะ เจ้คำสามตัวเต็งก็จะพาท่านผู้ชม ไปติดตามเรื่องราวความฝันกับลุงแปงค่ะ ลุงแปงเนี่ย งวดที่ผ่านมาแกก็เข้าเจ็ดเก้าค่ะ เข้าเต็มๆเลยค่ะ แต่มางวดนี้แกก็ฝันอีกแล้วค่ะ แกฝันว่า เดินไปทุ่งนาค่ะท่านผู้ชม แกเดินไปทุ่งนาไปเห็นรูปูค่ะ เปิดออก เป็นรูสีแดงๆค่ะ ความฝันของ ลุงแปงจะเป็นไงมาไงเราก็ไปติดตาม เรื่องราวความฝันของลุงแปงพร้อมกันค่ะ ไปค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณพ่อ
เออโชคดี
สวัสดีค่
โชคดี
ค่
ะ
ทุกคนเออโชค
ะสวัสดี
ค่ะ
มาทุก
ค่ะคุณ
สวัสดี
คนอ่า
ลุงค่ะ
ค่ะ คุณลุงค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เดินทางมาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันกับคุณพ่อแป้งอีกคือเก่าเนาะท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของคุณพ่อเจ็ดเก้าเนาะ
อ่า
ค่ะ
เต็มๆเนาะท่านผู้ชมเนาะมารอบนี้ได้ยินว่าคุณพ่อฝันอีกแล้วค่ะ เรื่องราวความฝันสิเป็นจังใดก็ให้คุณพ่อเว้าให้ฟังอีกเนาะเป็นจังไดคุณพ่อรอบนี้ฝันว่าจังใด
เอาไว้ <laughs> สิ่งกันล่ะว่าพันเราไปทงหน้ายังว่า ไปทงหน้ายางไปทงหน้าล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เอาไปเปิดหูเห็นหู หูนี่แดงจึงคือหูนี่นะหู
ค่ะ
มันกิ่งนี่แดงจึงคืออยู่นะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ไปเมืองไหนพอที่แน่นี่ไปเมืองหนาวก็พอเมืองเก่าอันเดียวนี่ล่ะ
พ่อหู้นี่
เป็น
หูอันเดียวนี่
เป็นหูหยังคุณลุง
จะได้คือหูกระปูหูหยังนี่นะ
อืมเป็น
ค่ะ
มันแดง
หูสีแดงๆอ๋อ
เออมันกิ่งแดงอยู่คือซองมันคือไก่ได้เลย
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ว่าจะว่าเหล็กล่างนะซองมันก็คักเลยเลย
ค่ะ
ค่ะ
บ้านนี้มันมีหยังอยู่ในหู
มันมีหยังแล้ว มีแต่หูยางไปอีกไม่เห็นคือเก่านั่นล่ะ
โอ้หู
บ่ได้เปิดก็เห็นบัดนี้
เปิดแล้วเปิดมันคือเก่าเห็นคือเก่า
ลักษณะเก่า
ขนาดเก่า
ค่ะ
อืม ค่ะ
แต่แต่ว่าก็บ่แม่นหูเก่า
ว่าก็ มันเป็นหูเก่าตัวใหม่ไปใช้กับคอตัวนี้
ค่ะ
อืม
ยามมันทรงหน้าเนี่ยนะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เวียนมากก็มาพอมันเก่านั่นละ
อืม
แต่มันเป็นหูมันเก่ามันเก่ามันแดงแห้งเลยแดงอยู่คือเลยคือ
ค่ะ
นอกท่าเราติดนี่นะปาก
โอ้
อืม
แดง
ปากแดงคือ
ค่ะ
แดงแจ๊ะเลยเนาะ
แดงแจะเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
เลยบัดคอยเน้นใช้ศูนย์แล้วคือว่า
ปุ่มปุ่มแห้งบ่
มันแดงเนาะค่ะเนาะ
มันกลมมันหม่นนะ
ค่ะ
ศูนย์หาแล้วก่อนนะนะมันเหลงไก่เคียงกันแห้ง
ค่ะ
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 แปดศูนย์หานะเขาให้นะ เขามีเสน่ห์เขาพัน
อืม
ค่ะ
ใส่แปดศูนย์หาตัวเดียวนั่นแหละเพราะว่า
โอ้กระปูบ่คุณพ่อ
บ่แม่นแม่นเขากูจะหูหยังเป็นหูเนาะ
แต่ว่าหันเป็นหูเนาะ
กัน อืมแดงคือซองแดงคือ
โอ้
กลุ่มซองไก่มันเป็นเหล็กล่างบ่คือว่านั่นของเมื่อกัน้
โอ ค่ะ ค่ะ
ไปกับไผคุณลุง
ผู้เดียว
ไปผู้เดียว
คนของหน้ามึงไปมันรัก
โอ
ในหูน่ะ
คือมึงไปว่าน
้
มันแดงบ่หรือแดงแต่ปาก
แดงปากหูมัน
โอ
แดงใน้ปาก
แดง
แดงแต่ปากหูมัน
หู
อืม
แดงให้เห็นเหมือนว่า มันเป็นศูนย์จั่งซี้บ่คุณลุง
มันเป็นวงกลมเลยแล้วนะ
ค่ะ
แดงนี่คือซองมันก็คือย่างนี่นี่คือย่างหน่อยนี่
โอ้เป็นยะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
เป็นเป็นคือหนังยางเนาะ
แดงแน่นี่ เป็นแดงแน่นี่นะ
ค่ะ
ค่ะ
นี่หูจงปองลง
แต่บากะแต่เก่านี่เป็นดินสิบ่มีสีเนาะ
ดินมันก็ดินนะ
ดินธรรมดา
ป่ามันก็ เปิดเมืองน้ำหยานะไปเปิดเพื่องได้เดียว
อยู่ให้หน้าเนาะ
อืม
ทงหน้าไปทงหน้า
ค่ะ
เปิดเปิดต่อเฟื่องขึ้นพะเห็น
อยู่ทุ่งนา
เออเออเฮือง
หู
ค่ะ
แน่มึงเห็นหูจงปองแดงจึงคืนอยู่
ค่ะ
อืมอืม
ค่ะ
ใต้หูย่านี่ก็ว่า
หลายรูบ่คุณลุง
หูเดียวนั่นละ
รูเดียว
หูเดียว
หูเดียวแต่บางยางไปไสก็เห็น
ย่างไปเปิดหม้องใดก็เห็นแต่รูเก่าเก่านี่
ไปไปหมดแล้วก็เห็นตัวตัวเก่านั่นละ
อ๋อค่ะค่ะ
เลยสิปีตีเสลงตัวบ้าน
ค่ะ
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 อืม
มันก็ตีแล้วเอาสามตัวนะเอาแปดศูนย์หาแล้วขอก็ได้
แปดศูนย์ห้า
แบบบักกลับเลยนะกัน
ค่ะ
อืมแบบ
สื่อนะ
ความหมายนี่แปดศูนย์ห้าแปดนี่มันก็คือ
บอกกลับ
เปิดเด้
เปิดค่ะ
เปิด
อื
เขาเปิดเด้
อืม
ม
ค่ะ
เอามือเปิดเนาะคุณลุงเนาะ
เอามือเปิดเบื้องเดียวมือเปิดเบื้อง
ค่ะเปิดกับแปดเนาะ
ค่ะ
เปิดกับแปด
ค่ะ
ค่ะ
หูมันก็ศูนย์อยู่แล้วมันมงกลมมงกลมนะ
ค่ะมีมือเขาอีก
หูมันก็หาเนาะ
อื
ค่ะมือเขาก็หา
ค่ะ
ม
มันก็แปดศูนย์หาตัวเดียวนะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เพราะว่ากันมันบ่ต้องกลับเลยศูนย์ศูนย์หาตัวเดียวนะ
ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
เพราะว่าคุณพ่อปล่อยตัวเลขไปนี่ก็บ่หลายตัวเนาะบ่เกินสองตัวเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนนั้นก็ส่วนนั้นก็ว่าให้เปิดว่าเจ็ดแปดขึ้นว่าว่าเจ็ดเจ็ดเก่านะ
ค่ะ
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 บ่ได้ให้กลับเลยตัวเดียวตัวโคคืออยู่อยู่ตัวโตคือกันแล้วหันก็ได้
อื ม
ค่ะ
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 ลุงแล้วก็ใหายแน่นอนของเราเนาะ
ค่ะ
งวดนี้
จนถือลอตเตอรี่ว่านำพร้อม
ค่ะถือลอตเตอรี่พอ
ก็ถือลอตเตอรี่นะเลข
อืม คุณพ่อเพิ่นก็
งวดนี้ก็
ล่าง
หมาน
ถามลุงเนาะ
แน่นอนแพงเนาะค่ะเนาะ
อยากรู้ความหมายลุงแปลว่าแปดแล้วมันจะใส่
ค่ะ
แต่ก็เปิดนี่ละเขาเปิด
ค่ะ
แปดกับ
ค่ะ
อ๋อ
เปิด
ลุงก็เลยว่าเปิด
อ่า
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
แปดเปิดมือห้ารูศูนย์
แปดอืมแมนเอา
เออ
แต่ว่ารูนี่ตัวสีแดงนี่แสดงว่าศูนย์
มือเปิดก็หา
ศูนย์มาแห้งนะ
นี่อยู่แล้วเดะเนาะ
ศูนย์มาอยู่ศูนย์มัน
ค่ะ
ค่ะ
อยู่
ค่ะ
แต่ว่าอาจจะอยู่ต่ำแหน่หรืออาจจะอยู่เทิงก็บ่รู้เนาะคุณพ่อเนาะ
เออแต่มันสิไปโดดนะแต่ว่ามักลางนะ
ค่ะ
อ๋
ค่ะ
ค่ะ
แต่คอยมักลางลอยร้อยเปอร์เซ็นต์นี่แหละคอยมัก
อ
เน้นเน้น
ค่ะ
คุณลุงมากหลาง
ล่างนี่คุณลุงเน้นตัวใดเน้นล่างเลย
นี่แหละ ฮะศูนย์หายังวะ
ศูนย์หา
ศูนย์ห้าล่าง
ศูนย์ห้าค่ะ
ค่ะ
เลยบ่
ค่ะ
เออมักศูนย์หา
คือคือบนกับร่วมเนาะร่วม
ค่ะ
เออแต่ต้องหัน
สามเนาะ
ค่ะ
นะเน้นว่า
ค่ะ
เลขเจ็ดอันเจ็ดเก้าหันนะก็เน้นว่าล่างมันก็ออกล่างหันเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะแต่ว่าศูนย์หางวดนี้
ค่ะ
ประมาณล่างคือเก่า
ลุงกับนินราง
ความฝันก็สั้นสั้นแต่ว่าได้ใจความบ่ได้ขยายกว้างไปให้เราแปลตัวเลขยาก
สั้นๆแล้วล่ะ ไม่ได้คว บ่มันแป้
ค่ะ
ค่ะ
ยากนะเอาไปจ่อเลยพันตัว
ค่ะ
ค่ะ
แบบจ้อๆ
จ่อนี่ล่ะ
อืม
รวบรัดเลยเนาะคุณพ่อเนาะเพราะว่า
เออคือ
มือเปิดออกก็คือพ้อรู รูนี่ก็สีแดง
พอหูมันแดงคืออยู่วนมันกิ่งอยู่นะ
ส่องไปก็บ่มีหยัง
ค่ะ
มันมีหยังไม่เห็นหูจะป้องซองมันก็คักเลยนะก้มซองมัน
ถ้า ตีแตกจะต่างกันกับลุงกับคอมเมนต์ใต้คลิปเนาะ
ค่ะ ค่ะ
บ่ได้ฝันหลายน้ำหมูเสือ
ฝันมื้อใดนี่คุณพ่อ
ฝันเมื่อคืนนี่
โอ
วันศีลเมื่อคืน้นี่ฝัน
วันนี้
มื้อคืน
เลยนะ
คืนนี้วันพระเนาะ
ฝันคืนวันศีล
คืนบ้านก็บ่ได้ฝันก็มาหาก็บ่ได้ฝันนะ
ค่ะ
ค่ะ
บ่ได้มาฝันเมื่อคืน
ค่ะ ฝันฝันคืนวันศีลเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เออฝันวันศีลแหละ
จั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานนำกันอีกเนาะกับ
ค่ะ
เออให้โชคให้มาทุกคน
ตัวเลขของคุณพ่อแป๋งค่ะ
ใส่โรดเด็กล่างนะ
ค่ะ ไปก็ไปผู้เดียว
ผู้เดียว
คิดว่าสิไปหาหยังในความฝันคือได้ไปเปิดหู
จะแล้วไปทุ่งนาจะไปหยังล่ะไปเรื่อยๆไป
แต่ว่าก็ไปพอหูเนาะค่ะคุณลุง
ไปพอ พอได้เปิดเอาเปิดไม่พอ
โอ
ตั้
้
พอดีนะ
งตั้งเปิดบ่
ตั้งเปิดไปเปิดเห็นหูหล่นนะพอมัน
เป็นเป็นใบตองหรือว่าเฟื่องปก
ค่ะ
เครื่องไว้ปลูกปลาน่ะนะ
อืม
ไม่เปิดออก
ฟางเขาปกไว้
เออไปเปิดมันก็เห็นหูอยู่ปงเลย
แม่น
แดงจึงคืนอยู่
ค่ะ
นะกอมัน
ค่ะ
ผี
ก็สิมันใจแห้ง
ผีอยู่กำแพงวัดนี่ยังมิดซีรีอยู่เนาะคุณพ่อเนาะ
ฝันแปลกเนาะ
บอกตัวนึงหมดนี่แหละหมดซุ่มคล้องคือเก่ามาหาถอนก็ได้
อืมค่ะเพิ่นไปบ่
ไปคล้องว่าน
ค่ะค่ะ
ว่าน
คอยไปว่านมันก็นำมามันก็นำมาอย่าง
อ๋อค่ะค่ะ
อื
ไร
ค่ะ
ม
ค่ะ
พอไปตรงหน้าเนี่ยว่านนั่นคล้องนั่นละ
ค่ะ
ค่ะ
คล้องตรงหน้าตัวนั้น
เพราะว่ารอไปตามคลอง
คล้องตัวนั้น
ค่ะ
สุกรมันก็เพิ่นก็ลองบอกอันก่อนเจ็ดเก่า
อืมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นบอกว่าในไตเอาหูพัง เอาเหี่ยหูลงจำดินมันออกลาง
เฮียงหูฟะ
อยู่ในจอมปลวก
เห็นบ่
ค่ะ
เนาะคุณลุงเนาะ
อันนี้จอมปลวกนี่
ค่ะ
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 อืม
นั่นหรอมันออก
ลุงแล้วก็ลิ้นล่าง
มันก็ออกลางเห็นหรอมันออกลาง
ค่ะ
ค่ะ
เคยเจ็ดเก่า
ค่ะ
ค่ะ
แน่นอนแห้งเนาะ
อ่าตัวนี้แล้วก็มาซองก็ค่ะก็ว่าลางคือเก่า
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ มันอยู่ในดินเนาะคุณ
ไม่อยู่มัน
เพราะว่า
ลุงเนาะ
อยู่เด่น
เพราะว่าบ่ได้เงยขึ้นเนาะ
โอ้แล้วกลมซองมัน
ซองลงต่ำ
อืมต่ำมันอยู่ในดิน
ค่ะ
ๆค่ะ
ค่ะ
แสดงว่าลางแท้
ค่ะ
มาลางลางมันเต็มนะ
แน่นอนเนาะ ค่ะ
ค่ะ ความฝันของคุณลุงมีหยังเพิ่มเติมบ่
มีเท่านี้แล้วว่าอะไรพันยาวเสือเนี่ยพันจะ
ค่ะ
ค่ะ
จ่อจ่อได้เลย
ค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณลุงแปงหลายๆค่ะ ที่มาแบ่งปันแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันก็ขอให้ลุงแปงกับท่านผู้ชมของเราโชคๆหมานๆค่ะ ขอบคุณค่
เออตัว
ค่ะ
ะ
มันทุกคน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปตัวเลขของลุงแปงค่ะ ตัวเลขของลุงแปงก็ แปดศูนย์ห้าศูนย์ห้าค่ะเน้นล่างค่ะท่านผู้ชม ตัดเล่นด้วยค่ะกับ ด้วยค่ะ ค่ะ สิบหกมีนาสองห้าหกเจ็ดค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อ จะไม่พลาดคลิปตัวเลขเด็ดๆดังๆแนวทางดีๆค่ะ สำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งก็ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ